เอ้า เฮ็ดหยังอะ <laughs> จะเมาเลย เดี๋ยวๆ จะเมาเลยนี่
บ่ได้เมา
เป็นหยัง เจ้าคือก้มอะ
บ่ได้เงินแถมนำเพิ่น บ่ได้เงินแถมนำเพิ่นก็หาเหรียญ
หาเหรียญอยู่ไส
เขาเคยได้อยู่
<laughs> บ่มีดอก มันบ่มี โอ้ย มันบ่มี เจ้าอย่าหา มันบ่มี ห้วย มันบ่มี ปล่อยมึงมาเบิ่งลูกพี่มึงดูดิ
เฮ็ดหยังอีก
เอา เจ้าเบิ่งอะ เอา เจ้าเบิ่งลูกพี่เจ้านี่นะ เอา เจ้าเบิ่งลูกพี่เจ้า
นั่นเด้ มีอีหลีอะ โอ้ย บ่ทันจ้อย ปล่อยบ่ทันเจ้านี่
นี่มึงยังมันยาก
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มีอีหลีว่ะ
เดี๋ยว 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 มาแบ่งกันดู
ขอบคุณ
บ่แม่น อันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์
เฮ้ย หามึง
เดี๋ยวจะบาท
ได้อีหลีว่ะ
ขอบคุณกาแฟ ว้าย กาแฟเขาบ่ทันได้กิน
โอ้ย ได้อีก
โอ้ย ได้กาแฟพร้อม
มันบ่แม่นแล้วนะ บ่แม่น
โอ้ย นี่ดิ
นี่ นี่ นี่
เขาเอิ้น
คลอโรฟิลล์
โอ้ย มีมึงได้หลายกว่าเงินอยู่มาเลยเนี่ย
นี่เรากินคลอโรฟิลล์เลย
แกงเลยเหรอมัน
กินคลอโรฟิลล์ล้างสารพิษได้ร่างกายเราเจ้าน่ะ
ดู
เอาแข่วกันเลย
เดี๋ยวเด้อ
กรอกปาก เอากรอกปากกินน้ำ น้ำก้นไหม
เอาเดี๋ยวนี้ดีสู
นี่บ่แนวใด
ให้เดี๋ยวขวดหนึ่งกูได้เนี่ย เอาอัน เดี๋ยว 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 อันว่าหันกูดิ
<laughs> เหี้ย
นี่เด้ อีกอันหนึ่งแหม
นี่อันหนึ่ง
เอา เขาเจ้าบ่เอาอีหลีเลยนี่
เขาเจ้าคือบ่เอาวะ
เขาเจ้าบ่ฮู้
บ่ เขาเจ้าบ่รู้ว่ามันมีอันแนวส่งอยู่ข้างในไหม เขาเจ้าคิดว่ามีแต่แผ่นอันนี้ซื่อไหม
เอาเกียร์ไม่ปล่อย เห็นหลาย กูเห็นหลายอันดู ได้บาทหนึ่ง สองอัน
นี่บอกเกียร์อยู่
ไอ้
แกลูกพี่มึงก่อน
มา กรอกปาก
บ่ นี่
กิน กรอกปาก กินน้ำน้ำก้น
ของกู
แย่งหยังกันก่อน
แย่งคลอโรฟิลล์
ไปใส่นี่
เอาคลอโรฟิลล์
หายังอีก หายังอีก
แสดงว่าเขาเจ้าบ่ได้แกะ
เออ
อุ้ย นี่อันนึงอ่ะ
เอาบ่แกะอีหลีไอ้เฉิน
อุ้ย เขาบ่แกะอีหลีอ่ะ ว้าย
เก็บ เก็บ เออ เก็บอันนี้กับโอเคแล้ว
เก็บอันนี้ไปขายป่ะนี่
เก็บอันนี้ไปทางนี้ บ่แม่น
โอ้ อันนี้เอามาให้ผม เก็บไปขายอันนี้
200
50 ตังค์ โอ้ แกะแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
บ่แม่น
สายไฟเรียนอีก
ไปห้อง นี่
สายไฟเรียนอีก
หาคลอโรฟิลล์
นี่ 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 นี่
เออ
เอาอีหลีอ่ะ
ได้อีหลีเลย
เอา
ว่ามัน เขาเจ้าบ่เอาอีหลีเลย ไอ้นี่ก็แม่นนี่ดิ แม่นแม่นอีหลีบ่แม่นอีหลีแม่นอีหลี
นี่กาแฟอีก
นี่มันก็เห็นจากซ่องอยู่
ไว้เอาไปกินกาแฟเพียว
บอลบ่เพียวดอก ไปเบิ่งแล้ว
คอลฟิว
คอลฟิวน้ำถุงนี่มันเจ้าบ่เอา
เดี๋ยวเบิ้ง เจ้าจะเอาไปเฮ็ดหยัง
เอาไปกินตัว
เอาคนละ
เอานี่เอานี่เอาถูกต้อง
บ่อันเปิดแล้วไงให้เรากินก่อน
อยู่นี่
อ๋อของเพียว
แม่นนี่นี่นี่แม่นมันเลยพี่เขาเจ้าบ่เอา
เจ้าเอาไปรถ คอยหากระป๋องเบียร์
ไอ้โอ้ยเชิญนี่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 นี่นี่นี่บ่ได้กินอยู่แกกินเลย
ใส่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 โกหก
แม่นบ่
หาอีกนะสู
อันยังเนี่ย
ถ้าผมเขาเจ้าแก่แล้ว
เขาเจ้าบ่ค่อยแก่มา
ซ่องแก่บักหลาย
ก็สิเอากินอยู่ล่ะแต่ว่าเมาแล้วก็กินเลย
แกไปหน่อยแกไปหน่อย
โอ้แก่แล้วก็ยังมันกินลง
ไปสินี่หายังนี่
นี่
เออได้อันนั้นได้
ไป
เอาแต่เสียดายเด้เอาแต่เสียดายอีหลีเด้
เอา
แกไม่ไอ้แกเลยแกเลย
พอเราคิว
บ่เพิ่นบ่ฮู้บ่ว่ามันมีอะเพิ่นบ่ฮู้มันบ่นี่
แม่น
เก็บไว้ก่อนจะไปแกะทีหลัง เก็บหาเก็บอีกล่าอีกล่าอีกล่าอีก
สกปรก
นี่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 แดงแดงนี่แม่นอีกนะเก็บอีกเก็บอีก
เอา
ปานเขาเจ้าถิ่มบักไร
ชีวิตเฮาฮอดปานนี้แล้วติสู
ช็อตบ่หัวหน้า
ชีวิตกูฮอดปานนี้แล้วติเมียอยู่บ้านสิว่าจังไดเนาะ
ช็อตดิ
ช็อตบ่
โอ้ยว่าสิมาหาเงินบ่
โอ้ยเศร้าหาแล้วอันนี้ดีกว่า
มาหาเงินแล้ว หายังมัน
หาคอลลาฟิล
มันอาจสิในเก้าอี้เพิ่นก็ได้เด้มั่งบ่มันอาจจะอยู่ก็ได้เด้มั่งถิ่มดูบ่แม่น
พอลาอยากอายเพิ่น
อุ้ย
เดี๋ยวหาตัวจบที่นี่แล้วมาหาตัว
หาคอลลาฟิล